อันนี้ก๋วยจั๊บใช่ไหมไม่ใช่สิ
อ่าลงไปเยอะแน่แน่แน่
ราดหน้า
ขนาด นี่ขนาดเดียวเดียว อ่ะไปบอล
เอาตักเลย
ของเอกกันเนาะ
อ่ะแค่ราดหน้าเหรอ
เออราดหน้าอยู่นะ
หน้าหน่อยเนาะ
อ๋อราดหน้าด้วยข้าวต้มด้วย
เอาข้าวต้มเหรอ
อ๋อจะต้ม เอาไหม เอาไหมนี่
แน่เต้โยมโอนนี่ลูก
เอาข้าวต้ม จะใส่อะไรทางนี้เหรอ
มันอะไรไม่ถามมันก่อน
อ๋อมีราดหน้าด้วยไม่ใช่เหรอ ฮะมีแต่ราดหน้าบ่ข้าวต้มบ่ อ๋อยังไม่ยกมา โอ้ยทำหลายอย่างอิ่มหนำเลย
เสิร์ฟก่อน
อันทองน้ำ
มาอีก ราดหน้าราดหน้า ปึ้ง สรอยมุ อาด
นี่ราดหน้า
ดักตร
ราดหน้าสุดยอดเลย
เคลียร์เคลียร์ตรโอ้ยดูขนม
นี่ราดหน้า
เออสรอยมุเด้อแบบเดี๋ยวกันนะ
ราดหน้านะครับราดหน้าอร่อยมากมีข้าวต้มนะครับ
เนี่ยเนี่ยอยากอันนี้บ้าง อ่าราดหน้าบ้างเนาะ ไม่มีที่ตั้ง นี่นะเออมัน สรอยมุเหรอ ปรุงเสร็จแล้ว
เอาไปว่าหน้าข้าวต้มกับ
ไม่ใช่ไอ้แดง จ้า ไอ้คงจะเข่งแต่ไอ้ก็น่าจะตราที่ได้ที่สุดแน่ ทองอยู่เลยอะไร
ฉันเด้อ
อืมยายกินไป เย้ อ่ะ
แม่จะโอ้ยมือกำลังหันใส่น้องแม่มมือยืนแก้ว
เดี๋ยวเรากินสักนิดหนึ่งค่อยหันไปอันนี้กำลัง
เดี๋ยวน้ำส้ม
กำลังกำลังโอ้ยโทษ
นี่จ่าด่าจาน
ท่านผู้ชม อันนี้
ได้
ติดพง
ราดหน้าเด้อ
ได้
เต็มเฮ้ยด่าตันน้ำน้ำส้มน้ำติดพงด่า
ไปได้ นี่จะได้หั่นเลยใส่ ใส่
โอ้ยโทษโทษ
ใส่
ราดหน้าเด้อ
เนื้อใส่เนื้อใส่มาหั่นว่ะ
อะไร
เอาเนื้อมา
จะหั่น
หน่อยวางเหรอวางเหรอเนื้อ
นี่ราดหน้านะคะ
นี่ดานาซันโมโหดานาซัน
บอลทำโยมหับหับเจ็ดเละเลย
ค่อยไป
สดใช่ป่ะสดปีน ทีนี้จะนอนนอนอยู่นู่น อยู่นี่ไม่ได้หรอกผ้าห่มไม่เพียงพอ
ยังไปกินเบเกนกิกลง
โอเคมากินมาอันนี้ตัดภาพออกไปข้างนอกแล้วล่ะมากินเดี๋ยวสึกไหม
เอาเลยเอา เตะยกท้องรสชาติเลยตรง
ก่อนฉีดฉีดไอเดือนนี้ฉีดทำบุญไข้หวัดก็ฉีดแล้วโควิดก็ฉีดแล้ว
ยังไม่โกย
ยังมาทุกระยะระยะเลย
น้ำแข็งโกยเนื้อออกมาก่อนแล้วใส่น้ำแข็งทีหลัง ไม่ใช่มีแต่เนื้ออยู่ข้างบน
ความมันเพียงพอไปก่อน
แล้วก็โซ่อีกเลย อ๋อปลือมงกินไก่ใช่ไหม
พี่น้องห่อข้าวต้มข้าวต้มกระโดงนะครับข้าวต้มใบมะพร้าว ที่พี่ เอ่อนำไปไว้ใส่บาตรคือธรรมเนียมปฏิบัติบ้านเราก็วันสุดท้ายก็จะ เอ่อร่วมด้วย ห่อข้าวต้มนะครับไส้เป็นไส้กล้วย นะครับ <coughs> มนทำทำขนมอะไรครับเนี่ย ทำขนม
นมเทียน
ขนมเทียนเนาะฟักทอง
ขนมก๋วยจั๊บค่ะ
ครับ ใช่ฟักทองท่านผู้ชมใส่แป้งต้อง เออเขาจะต้องเคล้า ผสมแป้งตีแป้ง ให้มัน ได้ที่ก่อนให้เนื้อแป้งทั้งหลายเนี่ยมันเข้ากันตอนนี้ก็ใส่แป้งกับ เนื้อฟักทองก่อนเนาะเออแล้วก็ที่ก็ผสมไปด้วยในสัดส่วนแล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มเติม ละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวพอได้ที่ก็ไป ปั้นเป็นลูกกลมๆเนาะไม่ไม่ริงเนาะ
จ้า
แล้วก็ไปห่ออ๋อจ้าจ้า
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ถืออะไรไปแม่ครัวเนาะว่าผัดหมี่
พันมีพันมีพันมี
จ่าเชิญจ้ะป่ะป่ะ
ไล่สดไล่สดไล่สด
จ้าจ้าโอเคป่ะป่ะเรียบร้อยก็ต้องคละเคล้าเข้ากัน เนี่ยวิธีผสมอันนี้เนื้อฟัก
ต่อละเฮ้ยยม บ้านน่ะไหวไหมจ๊ะ ฮะ ไหวไหมจ๊ะ
อันนี้ทำอะไรแม่แม่
เอาไป
สวัสดีครับโอ้มาแต่เช้าเลยจ้ายินดีเด้อ ครับช่วยกินกันช่วยดูแลกัน อันนี้หั่นทำอะไร
เอาไปโทษค่ะ
อ๋อเอาไปทอด
ทอดกรอบนะ
อันที่ตอนแรกเราเราไปกินวันนั้นนะเนาะที่เราก็ไปทอดเสร็จแล้วมันจะกรอบแล้วก็จะผัดเป็นเอ่อราดพริกก็ได้อะที่คลุกกับพริกเผ็ดๆนิดๆนะเนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
อืมอ๋อ เนี่ยหั่นพริก มะระเตรียมไว้จะต้มเอ้ยจะแกงจะต้ม ต้มจืดมะระยัดไส้โอ้แม่ครัวทำอาหาร แต่ละเมนูนี่ อร่อย อืม เนาะเป็น
จ้านี่ไส้มันค่ะ
โอ้ใช่มันก็กับมะพร้าวน้ำตาลผสมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปผัดให้มันได้ที่สุก
จ้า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 
อ๋อนี่ขนาดโอ้ดี
จ้าเออจ้านะคน
อันนั้นอันนั้นยังไม่แล้วคืออะไรอยู่มาแล้วอยู่มาแล้ว อ๋อ อะไรลูกเนี่ยอ๋ออันนี้ฟักทอง จ้ะ มะเร็งมาเดี๋ยวโอเคนี่เห็นไหมเพื่อนผู้ชมฟักทองเนาะ สุกๆร้อนๆเลยพอไปนึ่งมาเนาะครับ ไปนึ่งมาให้สุกเสร็จสับพอนึ่งสุกแล้วไงเห็นไหมเขาก็ต้อง มาเอ่อ
ผสมกับแป้ง
ตีผสมกับแป้ง ต้องนวดจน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  นี่แหละฟักทองมันเป็น ผลไม้ที่ทำแกงก็ได้ แปรรูปได้หลากหลายเมนู ขมักเขม้นทีเดียว
ฮะจบเลย เรือนี่ฟองครับ งอแม่มหบายสัน หบาย
มันบ่ไปบ่ได้อาไอ้มันคิดฮอดตั้งแต่สวน วันนี้ไปเห็นไปเห็นไอ้จอกไหมยายยายรุดไปเห็นจอกที่ที่มันไหลมาจากหนองอ่ะ มันไหลมาผ่านในในในถนนน่ะงามงาม
ขั้นตอนได้ที่ โอ้น่ารักจังเลย
ห่อหมกชีวเจต
จ้ะไส้ฟักทอง
ห่อหมก
ผสม เนี่ยตอนนี้ก็กำลังแบบทำ เนี่ยขั้นตอนการห่อเขาจะจีบแล้วก็ลงแล้วก็ ทิ้งเอาไว้ พอได้ที่ได้ ปริมาณเหมาะสมก็นำไปนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมต้องคน ทำเป็น
แบ่งแบ่งแบ่ง
นี่ครับ
เอาที่ขายเนียน อ่ะ
ก็ต้องแบ่งไปท่านผู้ชม แบ่งไปในสัดส่วน
แบ่งไปนะคะ
ครับแบ่งไป
มันหล่น ไม่หล่นบ่
ส่วนไว้บางส่วน
พอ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 
เสิร์ฟแล้ว อืม
นู่นนู่น แทงไปเลยแทงไปเลย
ตอนนี้ทำอะไรครับนั่นน่ะ
จานน้ำพริกกะปิค่ะ
อ๋อน้ำพริกกะปิโอ้สุดยอดเลยของชอบของหลายๆท่าน จิ้มกับผักสด
ผักสดกับผัก
ทุกชนิดเนาะเออผักหลายอย่าง
หลายอย่าง อะไรไปปลายเหรอ ได้ยังไปดูสิ
นี่ทำอะไรพวก
เพราะว่านี่แบบว่าจะไม่แน่นเท่าไหร่โยน
อันนี้ทอดฟักทอง
ทอดฟักทองกินกับตำกะปิ
ใช่ไหมครับ โอ้โห สูตรเขาแต่ละสูตรละสูตรเนี่ย
ลองชิมดู
เปลี่ยน อร่อยเนาะพอมันลงตัวเลยกับปีนะโทษนะครับ ดูสิท่านผู้ชมเห็นไหม ฟักทอง อืมฟักทอง โยนอะไรไปไหนน่ะ
ข้าวต้ม
ต้มที่ไหน
เอาไปต้ม
แล้วร้านกลับหรือยังนี่
ยัง
เหรอแล้วไปอยู่ไหนเนี่ยไม่สนแย่เหรอ <laughs> ดีมาก พาพาตะลุยดงแม่ครัว อ๋อกับข้าวแต่ละเมนูแต่ละเมนูนะท่านผู้ชม
เอาเอาเราใส่เลยใส่ได้ โลเน่กินไหมกูจะตักไว้ชามนึงเดี๋ยวเอาไปดูตัวจานแต่บ้านไปอยู่กับวันที่ คุณเคยบ้านซื้อพวงไตรตี ไม่มีมะเขือพวง อะไรไหม
อ๋อ
ถ้ามีมะเขือพวงใส่ โอเคเลย
เนาะ ใช่ถึงแม้มีมะเขือพวงก็สุดยอดอยู่แล้ว <laughs> จริงๆนะครับ แล้วนู่นไปเล่นไปแล้ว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 แกงโอ้โหนี่เห็นไหม ครับกำลังเดินทางร้อนร้อนเลยท่านผู้ชมจ๋าโอ้สุดยอดเลยแม่ครัวฉัน ใช่นี่เห็นไหมไปแล้วโอเค มาแล้วหลบหน่อยหลบหน่อยเลย ร้อนร้อนนะร้อน โอเค ถึงแล้วเยี่ยม
เอ้ยมันโยเต้มันโยเต้ยังไง อันนี้ไม่เอา
ไปอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋าโหดูสิ ต้มจืดสุดยอดเลย
ต้องตายเลยอ่ะ
โอ้ใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำเยอะๆ
เยอะๆเลยนะเกินนู้มาถู
โอ้มันเกินแล้ว
ต้มจืดเขาดูสิ นี่แหละแม่ครัวสูตรเด็ด ต้มจืดเขาเนี่ย
อันนี้ต้มปลาทะเล
ใช่ อร่อย
ต้มปลาป่ะ
ต้มปลา
เนี่ยต้มจืดเขาน่ากินมาก
ไม่ใช่ต้มปลา
นี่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 อ่ะ
เลย มาอีกแล้ว ของหวาน
ทางนี้เลยอ่ะ
แท็กซี่เปิดในลูก โอ้นี่ ฟักทองบวชฟักทอง อร่อยมากเลย
ผมแมวตัวอยู่กับตีใบชัวลา
โอ้ยดีจังเลย เมนูต้มจืดเนี่ยสุดยอดเลยของทานอร่อย สุดยอดเลยอ่ะดูสิเอาตักไป เนี่ยบดฟักทองมันต้องแบบนี้เนาะเจียไม่กลัวหรอกแต่มันอร่อยจริง นี่
ไม่ต้องชนะ
อีกแล้วเด็ดผักหอมผักชีผักนางรักผักกะเพรา
เราตามคุณเฮยถึงเต้า
เก็บตกแต่บรรยากาศทางครัวเนี่ยดีที่สุด เมนูเด็ดๆอาหารอร่อยๆ
ตายแค่เลยใหญ่ แย่มา แย่มาเคลียร์ดิ
อันนี้ตำ เรียกใครบ้างเชิญเชิญเข้าตรง
อ่าเพิ่มผสมเพิ่มเติม เพราะว่า อ่าใช้เยอะ
เจ้าไอ้
แต่งแต่งมาอย่างงาม
ต้องใส่เกลือและ นั่นเองไปตามสัดส่วน ไป
ขอให้อร่อยอร่อยนะ
ไปไปเลยไปไหนก็ไปเลย อร่อยไหมของตัวเองนะโอ้
แน่นอน
ไม่ต้องมาคุยเลยไปไหนก็ไปเลยถ้าไม่ทำ
ไปตรงนู้นก็ได้
เรากินอย่างเดียวจ้า
เดินไปนี่ให้เขาได้
เติมกะทิเข้าไป อย่างนี้ผสมแป้ง สัดส่วนเนาะ แล้วก็ เอาเนื้อฟักทองที่นึ่งมาผสมอีกทีหนึ่ง ใส่ใส่ข้าวเหนียวบรรจุข้าวเหนียวเหรอ อ๋อใส่ข้าวเหนียว อ๋อจ้ะ
ที่ฝากก่อน
ใส่ข้าวเหนียว ดูสิข้าวเหนียวชิมดูหน่อยสินิ่มไหม
นิ่มค่ะ
นิ่มค่ะ หมูปิ้งกับ
เอาหมูปิ้งไหมคะ
อ๋อ นิ่มดีไม่เป็นไรแต่ลุงชิมเฉยๆผมเอาผมไปอ่ะเก็บไปอันหนึ่ง อืม
กินเลยเลย
เนี่ย เนี่ยมันต้องเดือดแกงครับท่านผู้ชม มันต้องเดือดพลักพลักพลักนี่แบบนี้แหละ